ก็อยากรู้ด้วยนะฮะรวมไปถึงคนติดตั้งนะก็อยากรู้ด้วยจริงๆแล้วขับปกติแล้วเนี่ย มีหลังจากที่ช่างของอู่ได้ทำการติดตั้งแล้วก็จะทำการทดสอบหลายครั้งฮะก่อนที่จะ ยืนยันว่าโอเค ระดับของการ ประหยัดน้ำมันที่ทำการจูนให้กับลูกค้านั้นควรอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นคุณกิตติเนศเจ้าของรถมาทำการทดสอบเองพร้อมกับสื่อ ของเรานะฮะ มาทำการทดสอบ นั่นคือผลที่แน่นอนที่จะต้องเปิดเผยออกไปให้ให้ได้ชมกันนะฮะอย่างน้อยก็เป็นความรู้ โดยเฉพาะท่านที่มีรถยนต์รุ่นนี้อยู่ยังคงใช้เช่นกันนะฮะหรือว่ารุ่นใกล้เคียงนั้นก็จะสามารถเปรียบเทียบกันได้ นะเพราะว่าแม้ว่าจะไม่เท่ากันนะแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนั้นตามที่ผมได้เรียนให้ทราบแต่ว่าถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนั้นก็ อัตราการประหยัดก็จะใกล้เคียงกันครับไม่ห่างกันมาก ตามที่ได้ แจ้งให้ทราบกันบ่อยๆครั้งนะครับว่า รถแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนั้นมี อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ไม่เท่ากันไม่ว่าจะเป็นเบนซินเป็นดีเซลหรือว่ารถที่ติดตั้งแก๊ส เอ็น จี วี ซี เอ็น จี หรือว่า แอล พี จี เข้าไปนี่นะฮะไม่เท่ากันแน่นอนสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือขับนะฮะคือพฤติกรรมของคนขับเองพฤติกรรมในการเหยียบคันเร่งพฤติกรรมในการออกตัวในการเร่งแซงหรือว่า มีจังหวะจากโคนในการขับขี่ ซึ่งหลายคนก็ขับขี่รถดีนะฮะขับขี่ใช้ระบบของการทิ้งจังหวะและการออกตัวในระดับที่พอเหมาะไม่เร่งออกตัวจนเกินไปนะแล้วก็ไต่ความเร็วในความเร็วที่เหมาะสมตามสภาพของเครื่องยนต์ตรงนี้จะทำให้การประหยัดน้ำมันเนี่ยว่าสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ย ไม่มากนะครับแล้วข้อดีที่ตามมาก็คือว่าประหยัดเงินในกระเป๋าด้วย ครับตอนนี้เราย้อนกลับมาเข้าสู่เขตพื้นที่ของอำเภอตาคลีแล้วนะฮะคุณผู้ชมเรามาดูน้ำมันกันนะฮะมันเราได้น่าระยะทางน่าจะได้ ร่วมสี่สิบแล้วมั้งฮะ ประมาณสี่สิบกิโลเมตรแล้วนะครับประมาณกันแล้วมาดูน้ำมันนะฮะตอนนี้น้ำมันเหลือ อยู่ ส่วนหนึ่งนะฮะอยู่ส่วนหนึ่งตามภาพเลยนะฮะคุณผู้ชม อย่างนี้ผมเชื่อว่าน่าจะสี่สิบขึ้นไปนะอย่างที่คุณกิติเนศได้แจ้งให้ทราบในเบื้องต้นน่าจะสี่สิบขึ้นไปแต่ว่าสี่สิบเท่าไหร่นี่คือจุดสำคัญนะครับ สำคัญของรถยนต์คันนี้ฮะ ISUZU สี่ประตู สองพันห้าร้อย ซีซี จุดสำคัญนั้นจะได้ที่สี่สิบเท่าไหร่แน่ๆอีกสักครู่เดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงสุดท้ายของการทดสอบแล้วนะฮะ จากที่ท่านได้ติดตามนั่งรอดูกันนะฮะว่ารถคันนี้ ISUZU ของคุณกิตเนศพัวพลพงษ์นะฮะผู้สื่อข่าว ททบห้า สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวแล้วก็ผู้สื่อข่าวเดลินิวทีวีนะครับ ก็ท่านเป็นประธานสภาด้วยนะครับ นะฮะว่ารถคันนี้ประหยัดเท่าไหร่แน่ๆต่อน้ำมันหนึ่งน้ำดีเซลหนึ่งลิตรหลังจากติดตั้งแก๊ส พี จี เข้าไปแล้วนะครับเราสรุปเลยนะฮะไม่ต้องรอเครื่องดับแล้วกันนะครับเพราะยังถ้าถ้ารอก็คงไปได้อีกพอสมควรนะฮะมาดูระยะทางกันครับนี่คือน้ำมันที่หมดแล้วนะฮะคุณจักรา จับภาพให้ดูหมดแล้วนะครับ แต่ว่าในทางในทางปฏิบัติจริงคุณผู้ชม ยังมีน้ำมันที่เหลืออยู่ในสายแล้วก็อยู่อีกส่วนหนึ่งอีกนิดนึงซึ่งได้หลายกิโลนะครับแต่ว่าผมจะสรุประยะทางเท่านี้ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน ระยะทางก่อนออกตัว นั้นคือ เจ็ดล้านห้าแสน หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่นะฮะตัวเลขนี้นะครับซึ่งรถคันนี้วิ่งกว่าเจ็ดล้านแล้วนะฮะเหลือเชื่อจริงๆเอาละฮะหลังจากทดสอบไปแล้ววิ่งไปเท่าไหร่ครับผมจะลบเลยครับ เราได้ระยะทาง สี่สิบเจ็ดกิโลนะฮะคุณผู้ชม สี่สิบกิโลเมตรต่อน้ำมันดีเซลหนึ่งลิตรนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดสี่นะครับตามที่ผมได้แจ้งให้ทราบก็คือว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าณจุดนี้วิ่งได้เจ็ดสิบสี่แสดงว่ารถคันนี้วิ่งได้ น่าจะมากกว่าห้าสิบกิโลด้วยซ้ำไปเพราะว่ายังเหลือน้ำมันในสาย อีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งน้ำมันในสายนั้นหลายครั้งที่เราเทวิ่งได้เป็นสิบกิโลนะครับเอาละครับวันนี้ขอขอบคุณคุณกิตเนศพัวพลพงศ์นะฮะผู้สื่อข่าวเดลินิวผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวผู้สื่อข่าวททบห้าคุณจักราเดิมธนินบันทึกภาพนะฮะช่างตู่ช่างใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะฮะมาร่วมทดสอบกับ วี ที วี แล้วก็ผมสกิบุญเชิดลากันไปก่อนพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ